วันเด้วัน
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับรับบทโก้ไปหน้าเงินที่ใช้ก็แฮ่งหลายพี่น้อง
วัน มันหวานเด้ หัวแม่นพี่ที่เคียงควัน
อีหล่าฮักแพงถึงหน้างาน
หัวแม่นพี่
ซ้อมครับพี่น้องซ้อม
ที่เคียงควัน
ฮอดก็ซ้อมครับ รักในการซ้อม
หวนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไป หวนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย บาดหาสวย ยังมี น้อง เป็นไหม
สวัสดีครับเรื่องของการเอซี เดี๋ยว
อืม
เอาลองเกินไม่ปั่นเอา เริ่มเต็มทุกเต็มตาเลย
เกินเกินเกินไหม
ล้างจมูกยัง ล้างจมูกเด้อ เพราะว่าลำมาเมื่อกี้เนี่ย
แม่
ออกดังเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เริ่มสิออกดังแล้วน้อยเนาะ
เนี่ย
บ่ล้างจมูก
ล้างจมูกครับ เริ่มแล้วเนาะ แต่ว่าลูกพ่อได้หรอลูกพ่อนี่ได้หมด เหลือแต่คำล่ำเหลือคำล่ำคำโยม
เอาก่อนนี้
แก้ไขแก้ไขเพิ่มก่อนนี้ก่อน
เอาก่อนนี้เอาก่อนนี้ไปเช็ค
นี่ก่อนนี้ก่อน
เช็คซาวด์ยังสิคนรู้จักหมดเด้อก่อนนี้น้อยเนาะ
รู้จักก่อน แม่นก่อนเก่านี่คนรู้จักเลยก่อนใหม่คนบ่รู้เลย
มันเป็นอมตะ มันเป็นอมตะไปแล้วมันขึ้นแท่นไปแล้วลูกเหมือนโบลักสีดำคือซุ่มโบลักสีดำคือกันโบลักสีดำร้องได้บ่
โมง อือ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้มันผมก็จะมีตัวมาเสนอของมากิน เอา ตกลงเอาก่อนนี่
คลิปนี้ คลิปนี้บ่ได้จบ
ตกลงคือเอาก่อนนี่อ่าเดี๋ยวผมจัดการให้ เสียงมันเสียงออกดังปล่อยมาแล้ว
พ่อหนูไปนั่งกับพ่อได้ปะ
ได้พ่อจะนั่งได้หมด
หนูไม่มีเพื่อนอ่ะ ย่างไปดิ
บ่ทันได้ปูฮอดอันนั้นจ้อยลูก
แม่
เขาบ่ทันได้ปูอยู่
เพื่อนปูอะไรดิ
ก็พูดด้วยกัน
ปูแล้วบ่
เดี๋ยวพ่อเราดูก่อน เพื่อนสิว่าหนูปะคะ
ไป
ว่าหนูไปนั่งกับพ่อ
เฮ้ยเกี่ยวจังกัน
โอ้ยมันเกี่ยวหยังกันมันบ่เกี่ยวหรอกมันนั่งได้หมดนะลูก
เอา
จะเกี่ยวอะไรกัน
อืมนั่งกับใครก็นั่งได้หมดนั่นแหละ
บอกไทยพอ
เว้าไทยตั่วเนาะคนไทย ปุ๊บ
เป็นยินแดนไปประชุมเมื่อ
ไหว้พระครับพี่น้องอีหลากำลังจะไปไหว้พระครับ เตรียมตัวไหว้พระ อีหยังนี่ ลิขสิทธิ์อยู่บ่ลูก ฮะ ลิขสิทธิ์อยู่บ่ลิขสิทธิ์อยู่บ่นะ คลิปอีหยังลูก คลิปอีหยัง อ๋อ อ๋อ ครับว่าเตรียมตัวสิไหว้พระ
ยังบอก วันนี้ เราดัง
ถ้าเอาดังสิ
เรียกว่า
เห็นพ่อหัว
โอ้โห ว่าโอ้ดังแบบร้องเพลงอย่างไร มันเยอะจังเลย อันนี้ไปนะครับคนดังแบบร้องเพลง ไม่เห็น คนดังแบบร้องเพลงอย่างไร
อืมแม่ดีๆหนูไปเห็น
แล้วมีพ่อ ฟังกันแล้วบ่ถูกบ่อีอีอีสิว่า
อ่าไม่เกินสามนาทีนะครับ ไม่เกินสามนาที นั่งเลยคนไหนมาแล้วนั่งเลยนะครับ
เอาภาพบรรยายกันเด้อพี่น้อง
ฟังแล้วบอกว่า เออดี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 
แน่นอนครับ
เจ้าของรายการนี่เลย
เจ้าของรายการ
เจ้าของรายการผู้จัด
ไอเดีย ไอเดียกระชูด
เจ้าของรายการ
ไอเดียกระชูดส้มครับ
ชื่อรีวิวชื่อมาละ รีวิวชื่อ ยังก่อนเขาจัดรายการเขาเขาเขาว่าได้ก่อน รายการเนี้ยก่อน
รีวิวชีวิตหมอลำ
ออกทีวีเลยของทีวีรายการนั้นนายเข้มๆเนี่ย
อ๋อคดีเด็ดครับ
คดีเด็ดเลย เออ
นี่คือการคนกับรายการคดีเด็ด แม่ทำไปได้
เจ้าของคดีเด็ดเลย
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับอีหลาฮักแพงเตรียมตัวไหว้พระครับพี่น้องครับขอบคุณการที่ตามกับช่องป๋าโก้ลำเพลิน OFFlClAL สวัสดีครับ